ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
สามสิบห้า ปีที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ นายสุภาพบุญสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาโคกไผ่ล้อมสามัคคี
เกิดมา
ประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา
สวมเครื่องแบบสม
บัวใหญ่ห้า
ยาข้าราชการ และได้ทำ
ประวัติผู้อำนวยการสุภาพบุญสิทธิ์
หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อ
ประวัติด้านครอบครัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ณ บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ที่ สี่ บ้านหนองนาโคก ตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
สัญญาที่
นายสุภาพบุญสิทธิ์เป็นบุตรของคุณพ่อลาแม่จวงบุญสิทธิ์ ซึ่งสมรสกับคุณครูนิชาดาบุญสิทธิ์ มีบุตรหนึ่งคนคือ
ภูมิในเกียรติยศศักดิ์
เรืออากาศโทศิรชัดบุญสิทธิ์ ตำแหน่งนายทหารวิศวกร แผนกวิศวกรรมกองออกแบบก่อสร้าง กรมช่างโยธาทหารอากาศ กองทัพอากาศไทย
ราชการที่ดี
ประวัติด้านการศึกษา
ชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดี
จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านหนองนาโคกไผ่ล้อมสามัคคี จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดจากโรงเรียนวัดบ้านไร่ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนบัวใหญ่ จบประกาศนียบัตรวิชาชีพ โรงเรียนสิริจิตพนิชยการขอนแก่น จบพิเศษการศึกษา ชุดสอบด้วยตนเอง จบพิเศษครูมัธยม ชุดสอบวุฒิทางครูด้วยตนเอง ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ประวัติการรับราชการ
โชคดีที่ได้เกิดมา
บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านดอนชุมช้าง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบห้า และได้เลื่อนเป็นครูสอง อาจารย์หนึ่ง อาจารย์สอง ตามลำดับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รวม สิบสอง ปี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าโรงเรียนสาขาบ้านโนนกระพีวิทยา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สอบผู้บริหารโรงเรียนได้ลำดับที่หนึ่งของอำเภอบัวใหญ่ ได้ลำดับที่แปดของจังหวัดนครราชสีมา และบรรจุเป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านตูมหวาน อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา เป็นระยะเวลาห้าเดือน จึงได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านโนนกระพีวิทยา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านโนนกระพีวิทยา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนกระพีวิทยา และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาโคกไผ่ล้อมสามัคคีจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบห้า ปี
ที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป
ความภาคภูมิใจ
ทำตามได้จริง
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นคณะกรรมการ บริหารกลุ่มโรงเรียนโนนทองหลาง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มทักษะคณิตศาสตร์ ของสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอบัวใหญ่ เนื่องในวันประถมศึกษาแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้คัดเลือกให้เป็นนักกีฬาฟุตบอล นักกีฬาตะกร้อของทีมครูครุมิตร ไปร่วมทำการแข่งขันในระดับจังหวัด และได้รับรางวัลรองแชมป์ของจังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้ร่วมกับผู้อำนวยการบุญช่วยสังแก้ว พร้อมกับชาวบ้านโนนกระพี้ ร่วมกันก่อตั้ง และ แยกนักเรียนจากโรงเรียนวัดบ้านดอนชุมช้าง มาตั้งเป็นโรงเรียนบ้านโนนกระพี้วิทยาในปัจจุบัน โดยการสนับสนุนของชาวบ้าน และท่านดอกเตอร์สุรัตน์ศิลปะอานันท์ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมกับท่านประกอบพรหมรักษ์ เลขาธิการกคในสมัยนั้น
สูงที่สุด ของชีวิตค หนึ่งคน
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับการสรรหาและคัดเลือกให้เป็นครูดีศรีบัวใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ในวันประถมศึกษาแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้บริหารดีเด่นในงานวันครู ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นผู้บริหารดีเด่น โรงเรียนจิ๋วผลงานแจ๋วระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้รับเลือกตั้งให้เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนโนนทองหลาง และประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาบัวใหญ่ห้า จนถึงปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับสูงสุด ทชบุรุษ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
เหรียญจักรพรรดิมาลา คติประจำใจในการทำงาน
ทุกดวงเปล่งประกาย
ตัวอย่างที่ดี มีค่ากว่าคำสอน
เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสร้าง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้ คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต